สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกสองเกมที่ สิบเก้า ประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า มกราคมกันหน่อยดีกว่า ก็จากเดิมตอนแรกมี ห้า คู่ แต่ว่าคู่ของอุดรธานีกับชัยนาทเลื่อนการแข่งขันด้วยสถานการณ์โควิดนะฮะ ก็จะเหลือคู่ของอยุธยาครับ วันนี้ที่เปิดบ้านแพ้กับเมืองกาญไป หนึ่งสาม สุโขทัยเสมอกับตราดไป สองสอง เชียงใหม่ เอฟ ซี เอาชนะเกษตรศาสตร์ สองศูนย์ แล้วก็คัสตัมลาดกระบังเอาชนะระนองไป สองศูนย์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ย อันดับหนึ่งยังคงเป็นตราดที่เก็บไป สี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับสองสุโขทัยมี สามสิบเก้า อันดับสามอุดรมี สามสิบสี่ อันดับสี่ลำพูนมี สามสิบสาม อันดับห้าชัยนาท สามสิบเอ็ด อันดับหกลำปาง สามสิบ อันดับเจ็ดเมืองกาญมี ยี่สิบเจ็ด อันดับแปดเชียงใหม่ เอฟ ซี มี ยี่สิบห้า อันดับเก้าแพร่ยูไนเต็ดมี ยี่สิบสี่ อันดับสิบระนองมี ยี่สิบสาม อันดับสิบเอ็ด แล้วก็สิบสองเป็นอยุธยากับเกษตรศาสตร์มีทีมละ ยี่สิบสอง อันดับสิบสาม แล้วก็สิบสี่เป็นระยองกับคัสตัมลาดกระบังที่เก็บไปทีมละ ยี่สิบ อันดับสิบห้านครปฐมมี สิบหก อันดับ สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด เป็นราชประชากับขอนแก่น เอฟ ซี มีทีมละ สิบสาม ส่วนอันดับ สิบแปด ก็เป็นราชนาวีที่เก็บไป หก คะแนน และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคมก็จะมีระยองเปิดบ้านเจอแพร่ ขอนแก่น เอฟ ซี พบกับลำพูน ราชประชาเจอนครปฐม แล้วก็ลำปางจะเจอกับราชนาวี